เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ใน Living RP เป็น RP ที่ซีเรียสกว่าเดิม ผมมีนามว่าพีทลีตอนนี้ผมยังเป็นประชาชนคนธรรมดาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่พยาบาลกำลัง <laughs> พยาบาลกำลังลากศพหรือจับคนวะเนี่ยเอ้ยปั๊มคนอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ช็อตเด็ดกีฬามันโอ้ฟื้นเลยนี่ผมเจอดาราครับพีททองเจือ เมืองนี้มีอาชีพอะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องมาดูต้องเก็บของสร้างของครับของทักษะ quest ที่สามารถทำได้ตอนนี้ทำ quest แล้วได้ตังค์เหรอกางเกงในที่หายไปตามหากางเกงในของบิลลี่สามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆได้ตังค์ 5,000 ตอนนี้เมืองกำลังปั่นป่วนใช่ย่อยเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ park ไปตามหากางเกงในกันนะครับซึ่ง park คือน่าจะเป็นตรงนี้แหละ ฮะ <laughs> อยากจะเห็นตูดที่เซ็กซี่ของฉันไหมจ๊ะทำไมพี่โตถึงเศร้าไอ้บ้าบิลลี่ขโมยกางเกงในของฉันไป ฉันจะรับงานนี้กางเกงในที่หายไป ตามหาบิลลี่กัน Hello excuse me have you seen Billy
อ่า I don't understand.
นายเห็นบิลลี่ไหม
บิลลี่
บิลลี่อาเลนอะ I am the Flash <laughs> บิลลี่ที่ขโมยกางเกงใน
I don't know.
โอ้ แย่จัง thank you เฮ้ย นี่ป่ะ ไอ้บ้านี่มัน The Lost Shoe รองเท้าที่หายไป ไอ้บ้าเอ้ย ถ้ามี quest รองเท้าที่หายไปรองเท้าข้างเดียวเนี่ย ผมเอาแล้วนี่มันแหล่งชุมชนคนตกปลาไม่เอาแล้วไม่ทำ quest แล้วมาตกปลาแหละ มองไกลๆเหมือนเล่นว่าวกันอยู่เนี่ย เฮ้ยอะไรลอยๆวะเนี่ย What อ้าวนี่ไงบิลลี่ เอ้ย อายุบิลลี่น่าจะเป็นญาติห่างๆของบิลลี่
No, I'm not Billy.
นี่ด้วยความที่ตามหากางเกงในไม่เจอนี่ก็หมดหนทางนะครับแล้วผมมาตรอกซอยนี่มันจะมีใครมาปล้นผมไหมวะเนี่ย นี่ไง เดินปั๊มปั๊มเป๋อๆมาเจอคาสิโนใต้ดิน เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงปืน มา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 จัดเลยมามามา การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โถ่เอ้ยอีกครั้งหนึ่ง ครั้งเท่าไหร่วะเนี่ย250อู้แพงโคตร อู้ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เหมือนกัน <laughs> อู้ how ทำได้ยังไง โอ้งั้นผม officer ผมขอเล่นเครื่องนี้ผมขอเล่นเครื่องนี้7 7 7 7 7 7 7อ้าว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 โอ้1,700อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้วเลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้วพอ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 โอ้ย7 7 7 7 7 7 7ได้ทุนโอ้ยได้ตังค์คืนโอ้เคเคเคเราจะเปลี่ยนสายแล้วเราเลิกตามมาหากางเกงในพี่โตแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นนักตกปลามุซาชิ ปลาตัวละปลาลึกลับ 7,500 เลยเนี่ย ครับ officer
จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ย officer ได้ยินเสียงไหมผมไม่ได้ยินเสียงคนกระซิบเหมือนผีหรอก
เจ้าที่แรง
ที่นี่มีเรื่องอะไรเหรอครับ คุณเจ้าหน้าที่ บิลลี่
เราจ้างหมอปลาไปแถวนี้บ่อยมาก ผมมาจากอนาคตทุกคนมองตรงนี้
แล้ว เอาล่ะตอนนี้เราใช้เบ็ดตกปลาละนี่เราจะมารวมโอ้โหแก๊งตกปลาเข้าใจละ
ฉลามมาฝาก
อาชีพนี้เล่นเยอะจริงๆเอาละเรียบร้อยเฮ้ยปลาติดแล้วปลาติดแล้วปลาติดแล้วแล้วตัวแรกของผมติดแล้วปลาติดแล้วไปปลาแล้วปลาไหนวะปลาเป็นปลาบินบินติ้วติ้วปลาหยุดบินก่อน ปลาหยุดบินก่อน ปลา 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 จะเก็บปลาไงวะเนี่ย เออได้แล้ว ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วเดี๋ยวจะเอาปลาไปขายวันนี้ เป็นต้องการที่ขายอะไรวะ65 ดอลลาร์เองเหรอ ปลาเอ้ยยูริออโต้คนขายรถเอ้ยร้านขายรถเว้ยเฮ้ย รถแต่ละคันเอ้ยผมจะไปส่งเต้าหู้ในรถนี้แหละจริงๆเนี่ย คนขาย สวัสดีฉันชื่อพีทลีผมสบายดีฉันต้องการที่ซื้อรถ2 ล้าน ไปดีกว่าไปทำงานหาเงินดีกว่าแค่ค่าลองรถก็เสียตังค์แล้ว
ฮัลโหลครับ
เอ้ยขออนุญาตตรวจอาวุธครับผม
เอ้ยเนี่ยตังค์ผมสำหรับซื้อรถคันนั้นเลยนะเห็นไหม ตังค์ผมตอนเนี้ยเหมาะสำหรับรถคันนั้นน่ะ
ตอดเลย
เดี๋ยว ใครเจ๋งแถวนี้ใครเจ๋งคนนี้เปล่าคนนี้เปล่าคนนี้เปล่า
เฮ้ยมานู่นนู่นนู่นหมอคนนู่นมันเจ๋งอ่ะเฮ้ย
คนนี้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อะไรอ่ะ
หมอคนนี้เจ๋งเนี่ย
อะไรอ่ะ
<laughs> ถูกอะไรวะต่อยกันวิ่งหนีไปนู่นปลาติดเอ้ยปลาติดแล้วปลาติดแล้วดูสิปลา ไอ้บ้าเอ้ย
คุณพีทขึ้นมาเลยคุณพีท
โอ้ยสุดยอด อันนี้คือกำลังตามหาบิลลี่นะครับ quest กางเกงในพี่โตนะฮะโชคดีมีพลเมืองดีใจดีนะครับช่วยกันตามหาโอเค thank you <laughs> ส่ง quest แล้ว เอ้ย 3,000 วันนี้ภารกิจแรกเราก็ทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็เพิ่มมาอีก3ภารกิจนี่ภารกิจนี้นี่10,000เลยเนี่ยนี่ถ้าเกิด10,000ทำได้เสร็จผมก็จะได้ไปซื้อรถเนี่ย
คุณพีทขุดแร่เปล่า
ได้ครับได้ครับไปครับไปครับผมชอบขุดทองครับ
แต่คุณพีทเอาอาวุธไปอาวุธไป
อาวุธ
ข้างหลังเนี่ยใส่ไปด้วยใส่ไปด้วย
ใส่ก่อนใส่ก่อน ผมใส่
ใครมันจะปล้นเราถ้ามันไม่มีปืนวิ่งหนีนะ
บทเรียนที่หนึ่งนะฮะใครจะปล้นเราเราไม่มีปืนวิ่งหนีนะครับส่วนใหญ่พวกคนที่เป็นโจรนี่มันจะหน้าตาเป็นไงครับอ้าวลงล่าง
ใครจะปล้นเราไม่มีปืนเนี่ย
<laughs> ลงล่างแล้วเว้ย
ตาเป็นไงอะเขาถามแหละลงมาเจอก็เจอมันใส่หน้ากากอะไม่เห็นชื่ออะ
อ๋อถ้าเกิดว่าไม่เห็นชื่ออย่างนี้คือโจรแน่นอน
ใช่ใช่
โอ้ไม่เห็นชื่อเราสามารถปลอมเสียงปลอมเสียง โอ้ระวังรถไฟ
ไปวิ่ง
โอ้น่ากลัวเว้ยเฮ้ย นี่มาขุดเหมืองหรือมาหาเมโทร2033วะ ขุดขุดขุด ขุดขุดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เออ เอ้ยเอาเลย
ผมอยากได้เหล็กอะเก็บไปเก็บไป
เอารถ อ๋อ เอารถชน เอาไอ้บ้ารถชน รถชนรถชน ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
รถเบรก
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวกับตำรวจ
คนขับผมคนขับ
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวครับผมแค่เป็นผู้อาศัยผมไม่ได้คนขับผมแค่คนนั่งครับคุณตำรวจ
เฮ้ยแล้วขึ้นไปทำไม
เขาบอกว่าเขาให้ผมขึ้นว่าผมเขาจะพาผมไปหาบิลลี่ ตอนต่อไปจะเป็นเช่นไรอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลยและอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์
Baby, if you're looking for some crazy, I'll tell you everybody's standing in a line for the water slide. You can come on over, we can take the roller coaster. And you know everybody's looking for a ride.